ธรรมนำใจ บทกรณียเมตตสูตร กะระณียมัตถกุสะเรนะ ยันตัง สันตัง ประทัง อภิสะเมจะ สโกอุชูจะ สุหุชูจะ สุวโจจัสสะมุทุอนะติมานี สันตุสโก จะสุภโรจะ อปกิจโจจะ สัลละหุกะวุติ สันตินทรีโยจะ นิปโกจะ อปะคะโพ กุเรสุ อนะนุคิตโท นะจะขุถัง สมาจเรกินจิ เยนะวินยูปะเร อุปวะเทยุง สุขิโนวา เขมิโนโหนตุ สัพเพสัตตา ภวันตุสุขิตัตตา เยเกจิ ปานะภูตัตถิ ตสาวาถาวราวา อะนะวะเสสา ทีคาวาเย มหันตาวา มัชฌิมารัสกา อนุกะถูลา ทิฏฐาวาเยจะ อทิฏฐาเยจะ ทูเรวสันติ อวิทูเล ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตา นะปโรปรัง นิกุเพทะ นาติมันเยทะ กัตถจินังกินจิ พยาโรสนา ปฏิฆสัญญา นานยมัจยสะ ทุกขมิเฉยะ มาตายถา นิยัง ปุตตัง อายุสา เอกปุตตะมนุรักเข เอวัมปิ สัพพภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อปะริมาณัง เมตัญจะ สัพพโรกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปะริมาณัง อุทธังอโธจะ ติริยัญจะ อสัมพาถัง อเวรัง อสปตัง ทิฏฐันจรัง นิสินโนวา สยาโนวา ยาวะตัสสะ วิคะตะมิโท เอตังสติง อทิเทยะ พรหมเมตัง วิหารัง อิทะมาหุ ทิฏฐินจะ อนุปคัมมะสีระวา ทัสสะเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยะเคทัง นะหิชาตุคัพภะเสยัง ปุนะเรตีติ